เดี๋ยวกลับมาที่บ้านเรานะครับมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยเพราะว่าการเปิดประเทศของจีน แปด มกราคมนี้ก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวไทยปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าจีนเองก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเป็นนักท่องเที่ยวหลักของไทยแต่ด้านหนึ่งก็มีความเป็นห่วงเรื่องมาตรการคุมโควิด สิบเก้า ครับซึ่งเดี๋ยววันที่ ห้า มกราคมนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะประชุมเพื่อเตรียมการรับมือครับ หลังหลายประเทศมีมาตรการรับมือการเดินทางท่องเที่ยวของชาวจีนสำหรับไทยเราวันที่ ห้า มกราคมนี้ครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงคมนาคมก็จะมีการประชุมร่วมกันเพื่อพิจารณาว่าจะกำหนดมาตรการรับมือหรือไม่เบื้องต้นประเมินว่าช่วงแรกนักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางเข้ามาไม่มากนะครับเนื่องจากว่ายังมีข้อจำกัดเรื่องของเที่ยวบินและจีนก็เพิ่งที่จะเริ่มกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ต่ออายุพาสปอร์ตทำพาสปอร์ตใหม่ก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่น้อยกว่า สิบ วันจึงน่าจะเริ่มเดินทางได้หลัง สิบห้า มกราคมนี้ครับ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย flight บินมันน้อยนะครับประมาณแค่สิบห้าเที่ยวต่อสัปดาห์เปรียบเทียบกับปีหกสองประมาณสี่ร้อยเที่ยวต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าทางจีนจะประกาศวันที่แปดเนี่ยนะครับ เอ่อก็คงไม่ได้มาได้เยอะนะครับ เอ่อประเด็นต่อมาก็คือว่า เอ่อนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยนะครับเอ่อทางจีนเนี่ยเพิ่งประกาศให้ต่อมาทำวีซ่าไอ้ไม่ได้ทำวีซ่าทำพาสปอร์ตเนี่ยก็เริ่มวันที่แปดเหมือนกันเพื่ออนุญาตให้ออกนอกประเทศ
มีการคาดการณ์ว่าเดือนแรกครับจะมีนักท่องเที่ยวจีนประมาณ ห้าหมื่น คนครับเนื่องจากเที่ยวบินที่จำกัดจึงเข้ามาจากด่านทางบกเพิ่มขึ้นอย่างเช่นที่ด่านเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงลาวจีนที่จังหวัดหนองคายหากเพิ่มเที่ยวบินก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเดือนละ หนึ่งแสน คนโดยไตรมาสแรกคาดว่าจะอยู่ที่ สามแสน คนครับและตลอดทั้งปีก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ที่ ห้า ล้านคนจากก่อนที่โควิดนะครับที่จะระบาดเนี่ยก็มีอยู่ สิบเอ็ด ล้านคน โดยสำหรับมาตรการที่รับมือก็จะเสนอให้พิจารณาอย่างเช่นเรื่องของการตรวจเอกสารรับรองการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า และกำหนดให้ผู้ที่เดินทางซื้อประกันสุขภาพเดินทางระยะสั้นที่ต้องครอบคลุมการรักษาโควิด สิบเก้า ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยครับ รวมถึงเตรียมระบบบริการสาธารณสุขให้รองรับผู้ป่วยชาวต่างชาติได้มากขึ้น รวมถึงมาตรการป้องกันตัวเองนะครับอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยผู้ประกอบกิจการหรือผู้ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวให้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สี่ เข็มเป็นต้นครับ